วันนี้เรา มาเยี่ยมพี่เขาที่ระยองนะครับ ได้มีโอกาสได้มาระยองก็เลยลงมาเยี่ยมเขานะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ ซอยน้ำตัวนะครับร้านสถานที่อยู่นี่มั้ยนะครับ
ผม ปทุมจำปาสีครับ
ครับผม
เป็นฟาร์มเป็ดบ้านค่ายระยองครับที่
บ้านค่ายระยองเนาะ
ครับผม ที่สั่งครับสททอมเพิ่นนั่นล่ะ
ครับผมขอบคุณอะไรครับพี่
ครับ
เดี๋ยวเราไปดู เสาร์นี้ท่านเก็บไข่เนาะพี่เนาะ
ครับครับยังครับ
โอเคเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไข่กันเนาะพี่เนาะวันนี้เนาะพี่ผู้ถือกติครับเพื่อนทั้งครับ
ครับ
นี่ครับเรามาดู เป็ดพี่เขานะครับไข่เป็ดพี่เขาส่วนมากก็ที่ไข่อยู่น้ำมูนี่ดิพี่
ครับมันอยู่ไข่เด็ดล็อกมันก็จะอยู่ไข่ตามภาษาขอ้งมันนี่นะครับ
โอ โอ้นี่นะครับโอ้โหเยอะมากเลยนะครับ อันนี้คือเสาหนึ่งมันว่าครับ
ครับเสาร์หนึ่งตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มไข่เรื่อยๆครับ
เริ่มไข่เรื่อยๆมันคือว่าไข่กำลังขึ้นบ่พี่
ไข่กำลังขึ้นครับขึ้น
ช่วงนี้ได้ยักใบแล้วพี่
ช่วงนี้ได้มื้อละ120 30ครับ
120 30เป็นไงพี่เริ่มยิ้มไป
เริ่มยิ้มในค่าอาหารแน่แหละครับตอนแรกๆก็ไข่มื้อละ5
<laughs>
ตัว
ครับผม
ก็ขึ้นมาทีละ 10
แล้วพี่นั่งก่อนนั่งลงก่อนครับ
ขึ้นมาทีละ10ทีละ 20
ขึ้นมาทีละ 10ทีละยี่
ครับ
ตอนนี้ก็มีรอยยิ้มแล้ว
ก็ยิ้มออกแน่ละ <laughs> ตอนแรกก็โอ้
<laughs> อยากให้เศร้าอย่างเดียวเล่นมาครับตรงนี้
ครับ
นั่นเศร้าแต่เคยคิดว่า
ครับแต่ว่าก็มีกามาหลอยกันนะครับตรง
อ้าวมีกามาลอยกิน
ครับตรงมาที่ออกเช้าๆเนี่ย
โอ้แล้วไอ้ เป็นยังไงครับ ตลาดเข้าเป็นยังไงเรื่องตลาด
ตลาดตอนนี้ก็
บอกว่าขายแมนบ่
ยังบ่ทันได้ส่งเพิ่นอยู่เพิ่นก็อยากได้อยู่ก็ ไปขายเองแน่นะครับเพราะว่า
โอ้ ไปขายเองในราคากวนบ่ครับ
ครับขายเองในราคากว่าก็เลยขายเองก่อน
เห็นเดียวแล้วบอกว่าหน่วยละ5 บาทแม่นอีหลีบ่
ได้อยู่ครับตกอยู่เฉลี่ยหน่วยละ5
โอ้
บาท
หน่วยละ5 บาทแผง150อันนี้คือเขาขายปีกกันบ่ครับพี่เนาะกับพ่อได้ยุ่นบ่คัดขาย
ครับ คัดขายครับ
หรือเฮ็ดถุง
เฮ็ดเป็นถุง
10ถุง 50
ครับประมาณ 10 ถุง50 45แล้วแต่ไซส์ครับ
โอ้ โอ้นี่นะครับท่านที่ เป็น FC ผมหรือท่านที่ฟังอยู่ใครที่กลัวไม่มีตลาดฟังพี่เขาเอานะ
ครับ
เคยคิดว่าพี่เริ่มแรกว่าสิ บ่มีหม่องขาย
มันก็กังวลแน่อยู่ครับที่แรกแต่ว่าพอเราไปขายเองแน่เราก็รู้ช่องทางตลาดแน่นะครับ
เอาเริ่มมีคนรู้จัก
ครับลูกค้าไอ้นำตลาดแม่ค้านำตลาดนำกันเขาก็
ครับ
รู้ว่ามีใครอย่างนั้นอย่างงี้เนาะ
ครับเราก็เขารู้ว่าเขาเลี้ยงเอง
เขา รู้เพราะเราก็
เอาเขารู้ว่าเขาเลี้ยงเองเหรอเขารู้ว่าใครเขาสดๆ
ครับเขาเอาไปกินมันแด้งดีเด้ครับพอเอาไปกิน
โอ ครับผม
เขาก็เลยสนใจ
อันนี้ ใครที่อยู่แถวบ้านค่ายนะครับบ้านค่ายระยองนะครับ อยากได้ไข่สดๆไปกิน ติดต่อพี่ประทุมได้เลยอ่ะผมขอเบอร์ได้พี่
099
099
034
034
8978
8978 นะครับติดต่อพี่ประทุมได้เลย
ครับผม
อันนี้คือใหม่สดทุกวัน
ครับกำลังเริ่มแล้วครับกำลังเริ่มขึ้นแล้วเพราะว่า
แต่ว่าสิ กำลังเริ่มยิ้ม
ครับเริ่ม
<laughs> ใครก็กำลังเริ่มขึ้นแต่ว่าสิพ่อขายบ่พ่อขายบ่รู้แม่นบ่พี่
ครับ ครับยังตอนนี้ยังบ่ทันส่งเพิ่นมันยังบ่ทันได้เพิ่นก็อยากให้ส่งแต่ว่าก็ยังบ่ส่งอะนะ
อ๋อคือบ่พ่อส่ง
ครับมันพอกระเทินคือยังบ่ทันพอที่จะพอสิส่งได้เพราะเราขายเองก็ยังได้อยู่จั่งซี้นะ
อ๋อคือขายปลีกเองกับบ่พอแล้ว
ครับมันก็พอได้อยู่
แต่ก็มีพ่อค้าแม่ค้ารายหลักอยากให้ไปส่งให้โอ้แสดงว่าสันมีมือละ50แผงหมดบ่
แม่นครับ 50แผงนี่
ต่อมือต่อมือ
บ่แน่คือกันครับเพราะว่ามันเจ้าเดียวเพิ่นก็เอามื้อละ20-30แผงอยู่
ฟังนะครับฟังนะครับ เจ้าเดียวมาสั่งพี่ประทุมเขา20-30แผง
อืม
นะครับ ฟังนะสำหรับท่านที่กลัวเลี้ยงแล้วไม่มีที่ขาย
ครับ
เคยคิดยากบ่เรื่องใคร
แต่มันก็คิดยากอยู่ครับแต่ว่า
เรื่อ
พอเรา
งคิดยากว่าสิบ่มีหม่องขายเคยคิดยากบ่
ไอ้บ่ไอ้เรื่องที่ว่าบ่มีหม้องขายบ่ได้คิดเพราะว่าเราก็ไปขายเองอยู่แล้วนะเป็นพ่อค้าขายเองอยู่แล้ว
โอ้ จากที่ เลี้ยงมานี่บ่เคยคิดยากเลย เพราะว่าขายเองอยู่แล้ว
ครับบ่ ครับบ่
บัดนี้ต่อไปแฮงสิแรงไปหน้า
คือคิดอย่างเดียวคือสิไข่บ่แค่นั้น <laughs>
<laughs> คิดอย่างเดียวว่าสิไข่บ่หรือไข่สิพ่อบ่เนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
นี่นะครับนี่นะครับ มันจะอยู่ใต้ฟางนี่นะครับ นี่นะครับ เราจะเปิดให้ดูนี่นะครับ นี่นะครับ ยิ่งเข้ามุมยิ่งเข้ามุมยิ่งจะเยอะนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ให้พี่น้อง FC และท่านที่สนใจ ไข่เป็ดสดๆนะครับ ติดต่อมาที่พี่เขาได้เลยนะครับ เพราะว่ามีทุกวันได้เนาะ
ครับมีทุกมื้อครับทุกมื้อนี้มีทุกมื้อมีทุกมื้อ
มีทุกมือ บ่น่าเชื่อเนาะว่า จาก เริ่มแรกมีแรงดึงดูดนี่ยังให้เลี้ยงเป็ด
มัน สถานที่มันให้อีกเจ้านายก็แนะนำครับมีคนแนะนำ
โอ้
ว่าเออเราถ้าเกิดเราอยากยึดอาชีพที่บ่อยากไปทำการทำงานรับจ้างจั่งซี้
ครับผม
เราลองหา
ก็คือบ่อยากเป็นลูกจ้างคน อันนี้ก็ซ้ำเป็นนายคนหน่อยเนาะ
แม่นแม่นครับ
ครับ เป็นเจ้าของกิจการ
เราเมื่อย เราเมื่อยแต่เราก็ได้ของเราเองซี้มันก็ดีครับ
โอ้ตอนนี้ก็มีรอยยิ้มที่สดใสแล้วเนาะ
ครับตอนนี้ก็ได้พอได้หัวอาหารคืนแล้ว <laughs> เหลือแต่คือนั่นคือเหลือค่าคนเลี้ยงแล้วบัดนี้นี่เออครับ
ขาคนเลี้ยงมาบ่เกินหามือหรอกข่อยว่า
ครับครับ
พอมันขึ้นมือละ10เลยบ่ช่วงนี้
ขึ้นมื้อละ10กว่าอยู่10กว่า
โอ้ใครขึ้นมือละ10กว่า10กว่าบ่แม่นธรรมดาเด้แม่นว่า
ครับเดือนหนึ่งเต็มอะครับมันที่แรกก็กังวลย้าน มันบ่ไข่เอ้ยได้จั่งใดที่จริงอะมันก็เป็นเป็ดสาวคือว่านั่นแหละ
ครับผม
มันก็ค่อยๆขึ้นเนาะ ก็แสดงว่าเป็น
ดีบ่เลี้ยงเป็ดสาวนี่ดีบ่
มันดีหม้องนี้มันดีตรงที่ว่าเรารู้ว่า มันขึ้นเพิ่มขึ้นทุกมื้อขึ้นทุกมื้อแสดงว่าเป็ดมันก็สิเริ่มไข่ขึ้นทุกมื้อทุกมื้อจั่งซี้นะครับ
ครับ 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 ดีกว่าเลี้ยงดีกว่าไปเอาเป็ดที่ลูกผสมที่ออกมาแล้วไข่เลยดีกว่าม่วนบ่พอ
ก็ อัป ไอ้มะ
หมูออกมาแล้วไข่เลยนี่เขาเอาเป็ดเถ่ามาแซ่บมากแม่นบ่
ถ้าหมู่ได้ไข่เลยนี่บ่แน่ใจย้านเป็นเป็ดที่มันไข่มาหลายเดือนแล้วจั่งซี้นะย้าน
นั่นล่ะครับบัดนี้มันได้เศร้าไข่เนาะ
เออ มันสิเซาไข่ไวนะ
บัดนี้ขึ้นเอาขึ้นเอาเนาะครับบัดนี้
เอออันนี้มันเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นก็แสดงว่าเป็ดเพิ่งจะเริ่มจะไข่
ครับ
ครับ
กะเล่
มันก็เลยมั่นใจว่าได้เป็ดสาวอยู่
ครับผม
ครับ <laughs> ครับ
นี่นะครับ คือแบบนี้ผมชอบมากเลยนะครับ คือได้เห็นรอยยิ้มของ FC ได้เห็นรอยยิ้มของลูกค้านะครับ พี่น้อง FC ก็ดูไปด้วยกันนะครับว่าการได้เป็ดสาวกับการได้เป็ดแก่มันเป็นยังไง เป็ดแก่ได้ไปคือไข่เลย
อืม
แต่มันจะหยุดไข่เร็ว
มันจะหยุดไข่เร็ว
นะครับผม
แต่เราได้เป็ดสาวนี่ มันสิไข่เราก็
ทยอยขึ้นเนาะพี่เนาะ
ทยอยขึ้นทยอยขึ้น
ทยอยขึ้นเรื่อยๆ
ไข่ช้าแต่ว่าไข่อาจสิอยู่นานอยู่โดนอยู่นะครับ
ครับผมสรุปว่าการเลี้ยงเป็ดไข่ดีก็สามารถสร้างรอยยิ้มให้กับเกษตรกรกับลูกค้าผมได้พอสมควร
อืมครับ ได้ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้นี่
คือพี่ปทุมนี่การันตีเลยมอว่าสร้างรายได้
ได้ได้ครับ
ได้แท้
เพราะว่าตอนนี้คือแน่ๆนี่ มันไข่ยังบ่ทันครึ่งอยู่ มันได้ค่าหัวอาหารขึ้นแล้ว
แน่
อืม
โอ้อันนี้คือเป็ดไข่นะครับ เป็ดที่ไข่ออกมาแล้วเนี่ยยังไม่ครึ่งของจำนวนเป็ดนะครับ แต่ได้
เออ ค่าอาหาร
ค่าอาหารคืนมาหมดแล้วนู่นนะตรงนู้นก็มีเต็มไปเลยนะครับ มานี่ไอเศษที่เหลือกับพันไอไข่เต็ม มันก็คือกำไรเฮาตัว
แม่นๆครับนั่นคือค่าแรงของคนเลี้ยงอะบัด้นี้
โอ บัดนี้ก็สิยิ้มเลยตัวบัดนี้
ก็สิพอยิ้มได้ <laughs> อืม
สิว่าเอาอันหักแล้วก็สิบ่เหลืออยู่บ่จังเฮาตีละเหรียญไป เดือนละ15,000เดือนละ20,000จังซี่ก็สิว่าพอได้อยู่
มันน่าจะได้อยู่แล้วครับ
อันนี้คือหักค่าอาหารเลยเนาะแต่ว่าถ้าบ่ได้หักกับมือนึงก็ต้องหลักพัน
ครับได้ แม่นครับ มันหลักพันกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเป็ดเรานี่มันตกมื้อละ7แผงพู้นเดะ7แผง8แผงพู้นเดะถ้ามันไข่ดีเต็มที่ของมันเนี่ย
เจ็ด
มันตกแผงละ120 130นี่มันก็
ร้อย ร้อยยี่103เนาะขันต่ำนี่คือได้อยู่แล้วด้วยละ4
ครับมันก็
บาท4 บาทกว่านี่เนาะถึง 5 บาทนะพี่เนาะ
แม่นครับ ครับ
ฟังเอานะครับ พี่น้อง FC คนที่กลัวไม่มีตลาดนะครับ คือพี่เขาก็นั่งขายเองเลยนะครับ
นั่งขายเองนำแหน่
เดี๋ยวต่อไปคลิปนี้ออกไปกาสีรับเบอร์โทรศัพท์รับโทรศัพท์มาหวาดมาไหวแล้วแถมตาแรกนี่อ่ะใครที่อยู่แถวบ้านค่ายนะครับ
<laughs> ครับครับ
แนะนำเลยนะครับไข่สดๆใหม่ๆนะครับ ดูชัดๆนะครับไข่สดๆใหม่ๆนะครับ นี่นะนี่นะ นี่นะติดต่อพี่เขาได้เลย พี่ขอเบอร์อีกรอบนะ
ครับ 099
099 034
034 8978 ครับ
8978 เอาเป็นว่าใครอยากได้ไข่เป็ดสดๆใหม่ๆเก็บเลยไปลุยเพราะว่ามันสิได้แล้ว
ครับ
นี่นะครับ เราจะทยอยเก็บกันนี่นะพี่เขาเก็บกันอย่างนี้นะครับ นี่นะเดี๋ยวผมก็ช่วยพี่เขาเก็บด้วยนะครับ นี่นะ เพราะว่า ลูกค้าสั่งแล้วหมดไปเนี่ยไข่ชุดนี้หมดไป
ไหนครับ
ไข่ชุดเนี่ยหมดไปเนี่ยมีคนจองหมดไป
ไข่ชุดนี้เอาไปขายเองอยู่ครับ
โอ้
มื้อนี้ครับเอาไปขายผม
ตลาดนัดบอกพี่ตลาดไหนส่วนมากไปขายไหน
ไปขายตามไซต์งานครับ
อ๋อ
หน้าไซต์งานเพิ่นเนี่ยครับบ่ได้ลงต้ลาด
โอ คือพี่เขาไปขายตามไซต์งานที่ พี่เขาทำงานรับเหมาด้วยนะครับ แต่ว่ากับว่าพ่อขายมาพี่มอง
ยังกับบ่ขายได้เบิดอยู่ทุกมื้ออยู่เด้นะครับ
เมื่อทุกมือเล่นบ่ มีคนสั่งจองล่วงหน้าหลายบ่
มีคนแต่ป๋าไอ้เจ้าเพิ่นสิรับไปเองด้วยแต่เพิ่นสิห้ามบ่ให้เราขาย
อ๋อ
คือรับส่งเพิ่นอย่างเดียวอย่างงี้ครับ
คือว่ามีเท่าไรเพิ่นรับซื้อหมด
ครับแต่ห้ามให้เราไปขาย
คือว่าห้ามให้อายไปขายปีก
ครับแม่นคือให้ส่งเพิ่นอย่างเดียว
โอ้ ให้ส่งอย่างเดียวตี
ตอนนี้ก็เลยบอกยังเป็ดมันก็ยังบ่พอสิได้ส่งขายเองได้อยู่
ครับ
ก็เลยบอกเพิ่นว่าขอเวลาอีกจักหน่อยก่อน
ครับ
เดี๋ยวค่อยสิส่ง
เรา มานี่ต่อไปอาจจะมีแต่เพิ่มจำนวนอย่างเดียว
แม่นครับเพราะว่าผมก็ลงเป็ดเพิ่มอีก200ตัวสั่ง
ครับผมมีแต่สีเพิ่มอย่างเดียวเลยเพราะว่า
แม่นครับ
มันสร้างอาชีพเลยจริงเนาะพี่เนาะ
สร้างได้ครับสร้างได้เฮ็ดได้สร้างได้ผมก็ ยิ้มได้แน่แล้ว
<laughs> นี่นะฟังเอานะครับ ฟังเอานะครับตอนนี้ก็เริ่มยิ้มได้แล้วพอสมควรนะครับเริ่มยิ้มได้แล้วพอสมควรเพราะอะไรคาเลขยุ่นวะ
ที่ บ่ได้ขาย
<laughs> โอเคนะครับคลิปนี้ ยังไงก็ ใครในที่อยู่ใกล้ๆบ้านค่ายระยองช่วยสนับสนุนพี่ประทุมด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปนี้เราทำไว้ไม่ยาวมากนะครับก็ประมาณนี้กำลังงามกำลังพอดีเอาฝากเบอร์อีกรอบด้วยพี่
ครับ 099
099 034
034 8978ครับ
8978โอเคครับพี่ประทุมวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดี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 ครับ
ครับผมครับ